พูดได้ไหมอ่ะ
<laughs> ให้โชคก็ได้ให้โชค
เอาไปไหนอยู่แล้ว
เออ
ไปไหน
น้ำหนักน้อง4985น้องจะให้โชคทุกคน นะคะ เขาบอกว่าอะไรถูกต้องตามอะไรนะคชลักษณ์อะไรไม่รู้ของช้างตัวเมีย คชลักษณ์อะแบบตามช้างไม่รู้มีอะไรบ้างอะคชลักษณ์เขาเลยเป็นนางงามไง
ฟังให้เลย
คชลักษณ์มันจะมีอะไรบ้างอะคะน้องที่ว่าน้องเขาได้รางวัลอะ
มีหูครับมีหน้ามีหน้าผาก
อ๋อนี่นะคะอ๋อได้หมดเลย
มีเล็บ ตา
ตาจะค้ำๆอย่างเงี้ยใช่ไหมคะ
ไม่ใช่ครับดวงตาครับ
อ๋อดวงตา
ไม่ใช่คนหลงนอน
<laughs>
เดี๋ยวเราต้องพูดกับน้องเนาะถ้าน้องไม่พูดมันเงียบมันจะไม่มีคนรู้
อ่าสวัสดีค่ะดูไปใกล้ๆอ่ะ
สวัสดีครับ